โก้ เสียสาม
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวสามนี้
เดี๋ยววะ
โก้
เฮ้ยหลัง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
หลัง
เปิดหน้าต่างครับ
เอาเข้า
เสร็จเลยเสร็จเลย เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้ว
เอาเคลียร์เคลียร์ นั่งลงไปปลดปืนก่อนปลดปืนก่อนปลดปืน มา ปืนมา
ดึงมีดออกมา
โอเคดึงมีด โอเคพี่กระชั่วพี่กระชั่ว
เช็ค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 
พี่กระชั่ว พี่กระชั่ว กระเป๋าตามกระเป๋าทุกกระเป๋า
ค่อยหลัง
กระเป๋าทุกกระเป๋า กระเป๋าทุกกระเป๋าดูระเบิดด้วยในกระเป๋าอะ กระเป๋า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 พัง หัก
กูมีระเบิดได้ไหม กูมีระเบิดได้ไหม
ระเบิดระเบิด
ระเบิดยังไม่ถอดสลัก ไม่เป็นไร
บิดมือบิดมือบิดมือ พี่นายเปิ้ลบิดมือบิดมือบิด
บีบบีบบีบกระเดืองอ่ะมา โอเค
ไปหลังมือไปหลัง บิด
เอาคัดครับ